กัน เล่นอะไรกัน คุณย่า คุณปีก
ตัว
คุณ
ต่อ
ไอไอ
ลืมต่อ
ไหนพี่ไอต่ออะไรมาโชว์ปู่สีไหนโอ้เอาไหน
หนูจะต่อยีราฟ นี่ต่อยีราฟตัวนี้
อ่ะปิ๊กเราจะต่ออะไรปิ๊กต่ออะไร
โอเค โอเคโชว์โชว์ทำโชว์
แม่หนูขอหาสีส้มก่อน
นั่นไงสีส้มเยอะแยะเลย
สีส้มวางแล้วไม่เล่นนะวาง
อ่ะปิ๊กล่ะปิ๊กจะต่ออะไรให้ปู่ดู
ต่อสีส้มเสร็จแล้วแล้วก็ใช้
ปิ๊กปิ๊กต่อดอกไม้นี่อันนี้หนูดูเอาตัวนี้
ใช้บล็อกสีเหลืองในอันหนึ่งสองสาม
เนี่ยตัวนี้เนาะเอาดอกไม้นะลูกเนาะ
สามอันแล้วก็มีอันยาวๆด้วย
เอาสีสีเหลืองก่อนเอาสีเหลือง
อันยาว
สีเหลืองแล้วก็สีเขียวนี่
ไปหาทวดเลยนะปีปีใหม่นี่
นี่
อันนี้ด้วย อันนี้
ไม่เคยไม่
นี่นี่ด้วย
อันนี้
เห็นทวดนานละ
นี่ด้วยนี่ไง สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
ๆพวกไปไหน
นี่สีเหลืองนี่เห็นไหม
ทวด ทวดคำทวดคิม
สีเหลืองแล้วก็สีแดง
หาก็นึกว่าสีส้ม
จ้า สีได้สีส้ม
ต้องใช้บล็อกสามอันแต่อัน่อัน
ไม่ใช
นี่เอออันนี้
อัน อันนี้
สีส้มอ๋อสีส้มสีส้ม
วันนี้มีสามอันพอดี
ไหนสีส้มอยู่ไหน
เล ย
ส้ม
สีส้ม
อืมไม่นี่นะ
ส้มยาวๆมีไหมส้มยาวๆไหนไม่เห็นมีส้มยาวๆเอ้ยไม่ยาวกว่านี้
นี่ไง ส้มยาวๆนี่
สีส้มยาวๆ
ไม่มีหรอก
เอาเอาแดงเอาแดงไป
ไหนส้มยาว
แดง
เอาแดงนะลูกเนาะเอาสีแดงเอาสีแดงตัวนี้
สีแด
อันนี้เอาตัวนี้นี่นี่ตัวนี้เราเอาตัวนี้
ง
สีเหลืองแล้วก็
นี่ ต่อเสร็จแล้ว
สีแดงสีแดงแล้วก็สีเขียว
สีส้มสีส้มสีส้มหนูได้นาน
อ่าตัวตรงนี้ เออ เอาตรงนี้ลูกเอาตรงนี้
ต้องต่อเป็นตรงนี้
โอเคตรงนี้ อ่าอ่าเอาอ่ะ
อันนี้ อันนี้